สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับผม Tanawat วันนี้เราจะเล่นเกมที่มีชื่อว่า Identity V ซึ่งตอนนี้พิเศษหน่อยไม่ได้เล่นกับคนประจำเล่นอีกคนหนึ่งเอ้ยบอกมา
เฉินเราเอง
เอาเออโอเคเอาเอาไงเอาพูดมาเดี๋ยวนี้
เอ่อ โอเคตอนนี้พวกเราจะมา
มาผมวันนี้ผมจะเป็นเอ่อฮัน
เอา map เลยดี
เอาแมปไอโบสีชามาจะ
map สวนสนุกไหม
เออได้ได้ได้วันนี้ผมจะเป็น hunter นะฮะไม่รู้ว่าจะเล่นโหดไหมเพราะว่าตอนนั้นอยู่อีกเซิร์ฟหนึ่งบอกเลยว่าเล่นโคตรกากแต่ลองดูว่าเล่นกับเพื่อนแล้วมันจะจะรอดหรือไม่ มาให้ฉันล่าเดี๋ยวนี้แกอยู่ไหนบอกมาอยู่ไหน
เราอยู่ที่เราเราอยู่ที่เอ่อที่ประเทศเราเราจะเล่น
ถามถามในเกมเพื่อนแล้ว ตัวหนึ่งรำคาญกับไอตัวที่มันบอกว่าคอมคอมคุณกากกันไป กดอะไรวะ เอ้า เออโอเคเนี่ยได้ละเออมันโหลดกราฟิกให้ดีหน่อย
โอ้เชี่ยจะมาแล้วโอ้โหเพิ่งเกิดมาเลย
โอ้ โอ้เย่ ฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วแกอยู่ไหนตาถั่วอยู่ถ้าดูคลิปก็รู้แหละว่าผมตาถั่วขนาดไหน
เกิด เกิดมาเลย
ไหนวะอยู่ไหนนะอีกตัวนึงเนี่ย เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงลงมาด้านล่างหรือเปล่าวะ
มันละเราเราอยู่ที่เราอยู่เราเราอยู่ที่เอ่อเราอยู่ที่เกาหลีเราเกาหลีใต้
วัดทำไมผมได้ยินเสียงเขากำลังทำอะไรกันอยู่เสียงเสียงเนี่ยกดกดกดไอ้เครื่องปั่นไฟอะจะเรียกเครื่องเครื่องปั่นไฟหรือถอดรหัสดีแม่งเรียกได้สองอย่างนั่นแหละ
นู่น ตึกตึกตึกหัวใจเต้นปึ๊บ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 หัวใจแตกสลายไป
โอเค แต่ว่าโอ้ยใครมันปั่นไฟที่นี่บอกมา
ผีเป็นคนปั่นไฟเองไม่ใช่เรา
เอาอีหยังวะเอ๊อยู่ไหนวะอยู่ไหนนะ กดข้าม อยู่ไหนอยู่ไหนบอกมาออกมาเดี๋ยวนี้อยู่ไหนจะได้จากโทษหนักเป็นโทษเบา
ไม่รู้ ใกล้ๆกับไม้สองอันแล้วก็เครื่องปั่นไฟ แล้วก็รถไฟ
อ่า อืม
มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่ฝั่งที่มันมีเครื่องปั่นไฟนะ
อะไรวะ
จริงมันมีเครื่องปั่นไฟสองอันแหละ
อ๋อ
ไปหาได้สองสองอัน
อืม อื
โอ้
ม
เชี่ยนายมาแล้วแป๊บหนึ่งนะ
โอ้วันนี้เพื่อน
คน
วันนี้เพื่อนไม่ได้เลยอ่ะ
ยี่เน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 ่
หนีไปเร็วหนี
เด็กเล่นเครื่อง
หนีไปเร็ว
เราเป็นเด็กเล่นเครื่องว่ะเด็กเล่นเครื่อง
ไปเล่นรถไฟกล้าดียังไงไปเล่นรถไฟที่นี่แกไม่รอดแน่
จริงๆเพราะเราต้องไปชวนอีก เพื่อนอีกคนหนึ่งนะจะได้เล่นสนุกเลย
เออไป ไปเล่นแล้วจะไปชวนใครวะ
ชวนไอ้ผมสีฟ้าฟ้า
ใครวะ
คนที่ละคนที่เล่นกับนายในคลิปอันนั้น
อ๋อ เก็ตละ มันต้องเข้าอีก
ยิ่งเชิญคนเยอะยิ่งดี
น่าจะต้องไปเข้าอีกเซิร์ฟหนึ่ง
จะได้จะได้ปั่นไฟไหมวันนี้
เอ ไม่ถ้าเล่นกันหลายคนอ่ะผมตายแน่ถ้าเล่นเป็น hunter เพราะตอนเนี้ยหาหาเองยังไม่เจอเลย
นายมีนายมีเอ่อ skill นั้นไม่ใช่เหรอ skill มัน
เฮ้ยบอกมาถ้าไม่บอก แกโดนฆ่าตายแน่
ลองใช้ skill ใช้ skill อะไรก็ได้ที่สามารถหาตัวเราได้เหมือนแบบฟังหูแบบหูแบบดิ้ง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 
วัดนะฮะที่แบบที่มันมีเครื่องปั่นไฟทุกที่เลย
โอเคเราเราเราจะบอกให้เราอยู่ที่ไหน
โอเค
เราอยู่ที่จุดเกิดที่นายหาที่นายเพิ่งหาเราเจอ
โอเคเออเราได้ยินเสียงเครื่องปั่นไฟอยู่นู่น เฮ้ยเดี๋ยวนะ มาแยกแยกกระถาอะไรวะ แยกแยกกระถาพันล่างเสียแล้วลืมแล้ว มา ผมตามไอ้นี่ไป
ที่มันเป็นประตูไปที่ไหนก็ได้ใช่แบบกระโดดลงไปแล้วก็แล้วก็ขึ้นสวรรค์เราจะเล่นเราพูดเครียดอยู่ไม่รู้
เออโอเคแป๊บนึง เราจะเดินตามไอ้นี่ไป ดูดิว่ามันจะพานำไปไหน อย่าบอกแล้วสวนสนุกนั่นแหละ
เออหัวใจเต้นตึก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 หัวใจเต้นตึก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 โอเค
เอยโย
ว่าแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยเอ้ยปิดปิด
มานี่มานี่มานี่
โอเคโอเคโอเค
มานี่ เออเสร็จเสร็จ
หลบโอ้โดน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 จะได้
โอ้โห เร็วเร็ว
โดนมาเล่น
โอ้ย ช้ามาก โอเคตายแน่
โอ้
ตายแน่ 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 โอ้จูกิหลบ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 จะกล้าจะหลบเหรอเอาเสร็จเสร็จกูละ
หลบ
ตีไม่โดนอีก
โอ้ my god
โอ้ my god โอ้
โคตรเสียวอ่ะ
my god ติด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 โอ้ยอะไรนะ
โอ้ยหลบ หลบหลบโอ้ย
โอ้สี่
แม่ง โอ้โห
ถังแม่ง
เล่นที่นี่ไม่ได้ละกูไปก่อนแหละ
เออเออไปไหน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปใช้ไอเทมหนีด่วน
ไปไหนวะ โว้ยลงมาด้านล่างทำไมน่ะ
หนีหนี
หนีไปไหนแล้ว
หนีคือทางเดียวที่จะรอด
พุ่งไปไหนแล้ววะ
ที่จะรอดได้
ใช้ใช้
ไปที่เกาหลีเหนือเนี่ย
แป๊บหนึ่งใช้อีกละเดี๋ยวใช้อีกร่างหนึ่งให้มันหา
อ๋อนั่นยากกว่าเดิมอีกสำหรับเรา
เก็บไปโหลดเนี่ยน่าจะกลับที่เดิมใช่ไหม
ไม่เราไปที่อื่น
แล้วมันพาไปไหนวะเนี่ยเอ้าอะไรวะเอ้าหาย
เฮ้ยเราปั่นจะเสร็จแล้วโอเคเราหาทางออก
อืม
สองเครื่องหาทางออกเลยเรากูจะโดนตุยตูดกับ hunter เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่นี่
เจอแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่
เออเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งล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 ง
หลบ <laughs> มาเล่นดีๆกันโอ้โห
อ่ะ
ไปละ
โนจบเกม
โอเคโอเคเหรอ
เล่นกับเพื่อนยังไม่รอด
นะ
ชิบหายแล้ว
น้องวีหลังโบสถ์นะจ๊ะ
โอ้ไม่กูว่าเราแพ้ไฟบังคับแพ้ไอ้
เอา
ชิบหายแล้ว
อหย่างวะเอ้ยใครกดเครื่อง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 พิมพ์เอกสารวะเอ้ย
ไฟ
เฮ้ย
โย่อ๋อเพื่อนผมเอง <laughs> ทำอะไรทำอะไรทำอะไรเฮ้ยมีของมีของมีของเปิดดิว่ามีของดีหรือเปล่าเฮ้ยเปิดดิเปิดยังไง
ใคร
โอดเอ่อเฮ้ยเดี๋ยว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 
เอาเดี๋ยวเราจะเป็น โอ้โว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 ้เขากำลังมา
เฮ้ยมาหากูเนี่ย
คอมอนมันกูขอร้องนะมึงอย่ามาหากูนะเฮ้ยแบบกูปั่นชิวๆอยู่มึงก็ไล่กูตั้งแต่ต้นเกม
เฮ้ย
อืม
นี่ไงเครื่องพิมพ์เอกสารใครมาปริ้นไว้วะ
โอ้โอ้ว้าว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 ใช่บิงว้าว
พูดว่ามันใช่ไหม
บลิง you know Adobe Blink
เยี่ยบิงโอ้ยเอ้ย แล้วนัตตี้มันอยู่ไหนโอ้ยใกล้ๆกูเลย
ว่าเกือบ
น่าจะเดิมปั่นช้าแล้วถ้าหากว่าไปปั่นใกล้กันมันเนี้ยแล้วใครก็ได้เอ่อ
เออ เดี๋ยว
Tanawat เองไปถอดเก้าอี้ได้ไหมกูรู้สึกไม่สบายใจ
โอเค bye bye เดี๋ยวไปถอดเก้าอี้ให้ เดี๋ยวเป็นปวกให้เกมนี้ โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้าไปทางไหน แป๊บนึงนะแป๊บนึงถอดเก้าอี้แป๊บนึงนะเดี๋ยวถอดเก้าอี้ให้เฮ้ย ว้ายว้ายเข้ามาแล้ว
ถอสิจ๊ะ
ถอดไม่ได้เข้ามาเข้ามาแล้ว
แล้วก่อมีไว้ทำอะไร
เออช่างมันเอาเอาเอาถอดเก้าอี้ไหมไอ้กด ว้ายว้ายว้ายมาแล้วมาแล้ว โอ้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 เดินวนแล้วไปแล้ว
จะจะ
ใช่เป็นเสียงที่ไพเราะจริง
เสียงนี่คือ
ว้าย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 
เฮ้ยใครอยู่
ปั่นอยู่
ว้ายว้ายไม่เคยตกใจขนาดนี้นะไม่เก็บประเด็นอะ
เดี๋ยวนี้
ไปไปไปเร็ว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 
กดกด กดข้อที่หนึ่ง
เร็ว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 
อย่าหะ เอ่อ
เฮ้ยทำไมโอเปร่ามันตามติดมึงจัง
โอ้ตะกี้มาเพื่อนมามาถอยเก้าอี้ตอนนี้แหละเอออย่าเพิ่ง
เพื่อนมึงเล่นเป็นบอทอยู่อะ
เอามา
ธนวัฒน์มึง Tanawat ไม่ถอดได้ถอดเก้าอี้ไหมเนี่ยเอาจริง
ถอนถอนไปแล้วนี่ถอนไปสองตัวเลย
โอ้โหสองตัวคือจะคุ้มค่ามาก
ขนาดเล่นการปั่นขนาดนั้นนะ
ว่าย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 มาแล้ว
นี่กูแบกทั้งเกมในการปั่นปั่นรวดเร็วเงี้ย
อู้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 อยู่ไหนวะ
มึงมึงกูว่า
เหรอ
อู้
กูกัดจะ
อู้
ช่างเครื่องปั่นนะ
มาแล้ว โอเค
ชำนาญ
อืม
นี่ไอ้เหี้ย
แล้วเองมีอะไรคุยเอไอ้มาแล้ว มาแล้วมาแล้วว่าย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 อ้าวเป็นประตูหาเพื่อนอีก
มึงช่วยกูปั่นหน่อย
อู้อู้ อู้
ปั่นคนเดียวเนี่ย
อู้ อู้ อู้โอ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 ้อ้าว
ไม่รอด ไม่รอด ไม่รอด
โอเค
นะ
ไปแล้ว
โอ
ได้กู
หนึ่ง
เคไปช่วยเพื่อนโอเค
เนี่ยเออ
อ้าว
เฮ้ย
ว่าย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 ผมเนี่ยแหละเอ้ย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 เจอประตูเจอประตูผมเจอประตูแล้วเจอประตูได้ไปไปข้ามแล้ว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 เดี๋ยวไปใช้ทางนั้นอีก
ตัวฟักยูมัน กู
จุ๊โคตร
มาไปไหนวะ
จุ๊โคตรเชี่ยเลย
โอเคตอนนี้เราถอดรหัสแล้ว
เอ้ยโอเคดี
เรียบร้อยโอเปร่ามาหาโอเปร่ามาหา
มาสิ
เกือบไม่รอด
เออ ตามนะขออันนี้ตอนนี้เอ่อ
อีเก้าอี้ออกเอาออกไปแล้ว
เอ่อ อ๋อเฮีย
ว่ายว่ายว่าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่เร็วไอ้เครื่องจรหัสมึง
ว่ายว่าย
ไอ้ติ๊ก
มาแล้ว
ทนายมึงปั่นอยู่ไม่ใช่เหรอรอบนี้ทำไมมึงปั่นอีก
มาแล้วว่าย โอเคเกือบแล้ว
เฮ้ยไอ้ทนาย
มันเป็นตัวแกะสแต็กไม่ใช่เหรอมันเป็นตัวแกะสแต็กไม่ใช่หรือไงอ่ะ
เออใช่
โหข้ามแบบไม่สนอะไร
ปั่นแล้วไอ้ รอพวกมึงล้มกันเนี่ยเฮ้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 ยไม่เอานะเฮ้ยมาหายแล้วเฮ้ยเฮ้ย พ่อฉลาด เฮ้ยเดี๋ยวนี้โอเปร่าฉลาดเว้ยมันจะเล่นกูแล้ว เฮ้ยอ่า Tanawat มึงโอ้ยอยู่ไหนกันวะ
อะไรอะไรผมผมผมกำลังวิ่ง สุ่มๆอยู่ว่ามีเก้าอี้ที่เหลือไหมผมจะได้ไปถอนเก้าอี้
เอ่อ
ไม่กลัวไม่น่าจะเป็นนะแต่ถ้าถอดเลยก็ดี
เออโอเคผมจะเครื่องเครื่องปริ้นเอกสารแล้ว
แล้วดูพากันล้มกูว่าล้มแน่เลย
กูกู
<laughs> ซึ่งตายกันทั้งหมด
มึงทั้งที มึงเรียบร้อย มีใครก็ได้มาช่วยกินหิวดิกูกูว่าต้องมีใคร
โอเคได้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 
อย่าฮิวตรงนี้อย่าอย่าหาฮิวตรงนี้
ผมอยู่ใกล้ๆผมอยู่ใกล้ๆผมอยู่ใกล้ๆเนี่ย
ระวังด้วย
มามามาผมมาแล้ว
เอามาเออเออเออไม่ใช่ละ
บอกแล้วอย่าหาฮิวตรงนี้บอกแล้วอย่า
อ้าว โอ้โอ้อ๋อนี่เพื่อนผม อ๋อไม่ใช่เออเพื่อนคุณเพื่อนคุณนี่นี่อยู่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 ดูให้ว่าเพื่อนเออเออ
อย่าหาฮิวตรงนี้ผีไปที่อื่น
เอ้ยเอ้ยไปที่อื่นไป
อย่า
อ่ะ
ที่อื่นกันอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไปที่อื่น
ไปที่อื่นก่อนไปที่อื่นก่อนมันมาแล้ว
ไปที่อื่นมัน
มาแล้ว มาแล้ว เนี่ย
หลังเนี่ย
มา
มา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 เออฮิวกันต่อไปโอเปร่าเขาไม่เห็นโอเปร่าเขาไม่เห็น
เร็ว เวลาเขาไม่เห็นเออว่ะโอเวลาเขาไม่เห็นว่ะเขาไม่เห็นว่าเรากำลังฮิวกันอยู่เฮ้ยไปฮิวที่อื่นกัน
มาแล้วมาแล้วกูทำเป็นว่ามาแล้ว
มาแล้ว มาไง
มามา
นั่นไง
มาไงมาแล้วมันมาแล้ว
นำในนามของพระบุตรพระจิตพระวิญญาณข้าเขา
อู้ อุ้ยเห็นเห็นแสงแดงๆก็รู้แล้วไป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 แล้วใครมันไล่ใครมันไล่ใคร
ตลอดอะของมายูโกแบ็ค
มึงอย่า
เอา เฮ้ยเฮ้ยเออโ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 อมันเล่นใครมันเล่นใครมันเล่นใครโอ้มันเล่นผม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 
ทางนี้
มันเล่นผม มันเล่นผมโอ้โหโอ้โหโอ้โหข้ามไปสามชาติทีเดียวโอ้โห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 
นะเดี๋ยวกู Tanawat
วิ่งหนีละวิ่งหนีละ
Tanawat
โอ้ย
มึงย่างไว้ก่อนไอ้ติไอ้ Tanawat มึงกูจะไปตรงจุดเดิมแล้วกูจะไปอันนี้
เหมือนเหมือน
โอ้ไม่
โอ้ย
กูขอร้อง
โอ้ยผมว่า
แค่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูว่าไม่กูว่าไม่ใช่เอมม่าที่จะล้มมันจะกลายเป็นไอ้ไอ้เมอร์เซนแทนเนี่ยนั่นไง
โอ้
ชิบหาย
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเขาไม่เห็น
ไม่ใช่ขำไม่ใช่เรื่องขำแต่สิ่งที่เรื่องขำมากกว่านั้นคือการที่เห็นนายอิบล้ม
เอาโอเคอัน
กูมากู
มูจอย
นี้เก้าอี้ไม่ได้ถอนเอ้ยถอนแล้ว
ไอ้ Tanawat Tanawat มึงอยู่ปะวะ
อยู่อยู่
มึงตาม
<coughs> อะไร
เอาที่ไหนวะ
โอ้โน
วี
เออนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวนะ
มึงตาม
ไหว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 
ธนวัฒน์ธนวัฒน์มึงบ้าจี้ไปช่วยดิมึงบ้าจี้ไปช่วย
แต่ว่าที่ไปช่วยไม่ได้นะเว้ยมันไปช่วยไม่ได้
เดี๋ยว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 
อ่าหลอนหลอนเจ็บอยู่ไม่ใช่เหรอ
กูว่ากูต้องขาย
โอ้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 เขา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 
กู เออ กูว่ากูไปช่วย เฮ้ยกูว่า
รอให้รอ
มัน Tanawat มึงไป
กระโดดมากระโดดมาเลยกระโดดมาเลย นี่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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตอนที่
ให้เราโดนมัดเชือก
โอ้ย
มันช่วยไม่ได้อ่ะเพราะถ้าไว้ Tanawat ไม่ไม่นันเจ็บอยู่ไง
เออว่ะ
มันช่วยไม่
เออ
งั้นงั้นจำล่าอยู่ไหนจำล่าอยู่ไหน
มันเจ็บ
ไม่ใช่ไม่ใช่แทนนี่ไหนไหนเลือดใกล้นี้ละ
โอ้
ไม่ทันกูว่าไม่ทันอ่ะ
ไม่ทัน มันไม่ทันกูขอโทษนะเว้ยหาจ้างเฮ้ยกูไม่ขึ้นแล้วเฮ้ยกูว่าตัวรอเออมันอยู่ไหน
เออโอ้ ลาก่อนนะเพื่อน
Tanawat มึงโดนใครไล่อยู่ไหม
อืมไม่ตอนนี้เขาเอ่อ
นะ
แคมอยู่ตรงเอ้ย
แชมป์
เอ้ยเขาไม่อยู่หรือเปล่า
พ่อมึง
หรือเขาอยู่น่าจะไม่ทันแล้ว
เอ้ย
เรากำลังจะไปที่สวรรค์ละ
แหละ เออโอเคลาก่อนเพื่อน
เอ้ยฮิ
เออเป็น
อย่าพับไม้เลย
เก้าอี้คอนคอนเล่น
ไม่งั้นไม่งั้นคุณจะโดนตีระหว่างคุณพับไม้
ว่ายว่ายว่ายเข้ามาแล้วไล่มันไล่ใครโอ้โอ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 
โอ้ย เหี้ยเฮ้ยกู อืดกูอืดไอ้เหี้ยกูอืด
อู้อู้มันไล่ใคร
อ๋อมันมันไล่กูมันไล่กูไปประจำที่เครื่อง
มา
อย่าได้คาดหวังกับกับอะไรแบบนี้ถ้าเราไม่คาดหวังเราก็ไม่ผิดหวังฮะ
จะเกมพลิกเลย อย่าเพิ่งจุดนะอย่าเพิ่ง
มันพลิก
อ
จุดแล้วกู
มันพลิกตั้งแต่ตั้งแต่กลัวตัวปั่นมาจุกแล้วมันพลิกตั้งแต่กลัว
ืม เอ้
เออแล้วเลยมันล่าตัวปั่นแล้วกูก็ค่อยโดนทีหลัง
ย ทีนี้น่าจะเหลือแค่ผมแล้วแหละตอนนี้
หนีเลยหนีเลยตอนนี้หนีเลย
ลุมเอ่อจานไอ้
เออ
Tanawat มึงยังจำอีประตูประตูบนพื้นได้ปะประตูบนพื้นอะ
ฮะ อ๋อโอเคแล้วเขาก็มาแล้วมานะมาแล้ว
ประตูบนพื้นเอ่อมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าหลุม
เออรู้แล้วรู้แล้วแป๊บนึงเมื่อกี้เคยเจออยู่แต่ไม่รู้อยู่ไหนมันสูงแล้วล่ะ
เดินตรงไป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 
อุ้ยเขาตามผมมาเนี่ยกำเอ้ย ว้าย
เดินตรงไปเลี้ยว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 ไม่ทันกดยอมเถอะ
ว้าย ว้าย มันนึงมันนึง
ยอม
ไม่ไม่มันยังขัดขืนได้อยู่ได้ป่าวะแต่ไงผมก็หนีไม่รอดหรอก
กูกูว่าไม่น่าทางเลย
แต่แต่
กดยอมเถอะ
กูว่าแต่
กดยอมเถอะ
ยอม มันยอมมันควรยอมตั้งแต่กูนั่นละ
ไม่นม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  นมนมนม
ได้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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวดูก่อน
นี่ไง
ไม่คือนึกว่าเขาจะเอาไอ้
เอ้ยผม
Tanawat มาบ่อย
ไอ้ไงว่าแล้ววันนี้วันนี้
กดยอมเถอะกดยอมเถอะเอาจริง
เย้
ยอม
ตอนนี้แล้วหนีได้ปะวะ
เฮ้ยไม่ต้อง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเผื่อมีโอกาสหนีได้ไม่ทันว่าไม่ก็รอด
อืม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 
Tanawat กดไปที่ฟันเฟืองแล้วกดปุ่มยอมแพ้
เออยอมแพ้เลยแล้วประเด็น
เย็นแล้ว
Tanawat
คือ
ไปไปออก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 กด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 ไม่ใช่กดออกจากเกมกดยังไงวะเมาหาย
กดไปที่ฟันเฟืองกด กด
อ้าวเจีย
เมาเมาหายเมาหายอ้าวยอมแพ้ไม่ได้อีก
ไม่ต้อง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 เดี๋ยวก็จะซ่อมแล้วเดี๋ยวดูก่อนเออไม่เอาไอ้ Tanawat มาปล่อยอ่ะใช่เปล่าใช่
เออเฮ้ย
ขอร้องขอร้องมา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 อย่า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 ไม่อย่าไม่ไอ้ไอ้ไอ้บ้า
เฮ้ย ไม่
ว่ามันจะชนะกันอยู่แล้วแต่กูประจำที่
ไม่ ไม่
แต่กูประจำที่เธอมันแล้วไอ้ธนวัฒน์มันอันนี้ไงมันไปมันอยู่ตรงห้องวีกูนี่แบบเฮ้ยมึงรีบออกมาเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ Tanawat มันเป็นเปรม Tanawat
เออ
<laughs>